สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ วันนี้จัดไปช็อตเด็ดประเทศไทยช็อตเด็ดของลิเวอร์พูลเมื่อนักฟุตบอลลิเวอร์พูลที่หล่อที่สุดวิ่งเร็วที่สุด ยิงประตูเจ๋งที่สุดนั้นมาปรากฏตัวเตะบอลใต้สะพานประเทศไทย ไมเคิลโอเว่นที่เคยเล่นให้ทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาแจ้งเกิดในวัยเพียง สิบแปด กับช็อตเด็ดยิงอาร์เจนตินาในบอลโลก และได้รางวัล World Best Young Player Award หนึ่งเก้าเก้าแปด หรือว่าดาวรุ่งแห่งบอลโลก หนึ่งเก้าเก้าแปด ในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาโอเว่นคือนักเตะอังกฤษคนเดียวที่ผงาดคว้ารางวัลลูกบอลทองคำนักเตะที่เทพที่สุดในโลก ในช่วงไล่ล่าถล่มประตูนั้นบางครั้งอยากมาถึงสนามซ้อมไวๆเหมือน speed เร็วๆในสนาม บินมาสนามซ้อมด้วยเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวราคาร้อยล้านซะมาวันนี้เขามีฟาร์มม้าเป็นของตัวเองบนพื้นที่กว่า สี่ร้อย ไร่ ล่าสุดโอเว่นบุกมาไทยแบบเงียบๆสุดเซอร์ไพรส์เพราะการีน่าผู้ให้บริการเกมชื่อดังได้ดึงตัวโอเว่นมาโปรโมทเกมฟุตบอลฟีฟ่าออนไลน์ สาม เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆนะครับ โอเว่นก็เลยจัดไปแจมเตะบอลพลาสติกกับเด็กๆใต้สะพานสาทรนี่แหละครับ แม้ว่าใครก็สนุกกับกีฬาที่ชื่อว่าฟุตบอลได้เหมือนกัน